สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ Sribal จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาดูร้านขายเนื้อค่ะ ร้านขายเนื้อประจำใครที่คิดกับข้าวไม่ออกนึกกับข้าวไม่ออกว่าจะทำอะไรกินดีเย็นนี้นะคะไปเลยค่ะร้านขายเนื้อของเรานะคะ จะทำซอยจุก็ได้ก้อยขมต้มแซ่บกับแกล้มมีหมดเลยค่ะด้านนี้ เอาแบบต้มเปื่อยก็ได้เอาแบบขมต้มขมต้มเครื่องในมีหมดเลยค่ะร้านนี้ ต้มเนื้อให้ไว้รอพี่ๆเพื่อนๆเลยนะคะ พี่ Sribal มาใช้บริการประจำเลยค่ะ จะเอาต้มแบบขมแบบไม่ขม จะเอาแบบพริกขั่ว ข้าวคั่ว ดีใหม่ๆสดๆเพี้ยใหม่ๆมีหมดเลยค่ะ ครบเครื่องค่ะ พี่ๆเพื่อนๆมาถนนเทพารักษ์ก็อย่าอย่าลืมแวะนะคะ กิโลหกค่ะ ใกล้กับตลาดน้ำแดงค่ะ พี่ Sribal พาพี่ๆเพื่อนๆมาตลาดมาซื้อกับข้าว มาดูเมนูกับข้าว ท่านที่คิดเมนูกับข้าวไม่ออก อยากจะกินเนื้อนะคะ มาร้านนี้เลย เนื้อเขาจะแขวนโชว์ ใครจะกินปิ้งย่าง ปิ้งย่างแบบเสือร้องไห้ มีครบเครื่องค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เนื้อก็ใหม่ พี่ Sribal มาใช้บริการเป็นประจำเลยค่ะจะซอยจุตับใหม่ๆ ขายทุกวันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ ถนนเทพารักษ์กิโลหกของเรานะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ Sribal ด้วยนะคะ พามาหาซื้อกับข้าวค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ร้านเนื้อค่ะ พามาร้านเนื้อ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ ทำเมนูเนื้อให้อร่อยกันนะคะ คิดไม่ออกมาดูคลิปด้านนี้เลยนะคะ คิดออกหมดเลยค่ะ อยากทานอะไร สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ